สวัสดีค่ะส่องเลขใบ cer ของแหวนผู้หญิงนะคะ เลขใบ cer GIA นะคะ 1329507481 ค่ะ ชัดไหมเนี่ย ชัดไหม โอเค 7481 โอเคค่ะ อันนี้เป็นใบ cer GIA นะคะ เลขนี้นะคะ นี่ค่ะ นี้จะเป็นใบ cer GIA แล้วก็ใบรับประกันร้านนะคะ ก็จะมีถุงผ้ากับผ้าเช็ดแหวนอยู่ด้านในค่ะ
เมื่อก่อนมันมีแบบนี้ไม่ต้องขาย
โอเค จบเลย